ตระกูลฮุนเผด็จการขี้เหนียว มีเป็นแสนล้าน ยังให้ชาวบ้านออกเงินช่วยซื้อ F สิบห้า มือสองสู้ไทย เมื่อพูดถึงตระกูลฮุนในกัมพูชา หลายคนคงนึกถึงอำนาจเบ็ดเสร็จ และความมั่งคั่งมหาศาลที่สะสมมาเป็นเวลาหลายสิบปี แต่สิ่งที่น่าตั้งคำถามก็คือทำไมถึงยังต้องให้ประชาชนธรรมดา ออกเงินคนละ ห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน เพื่อช่วยกันซื้อเครื่องบินขับไล่ F สิบห้า จำนวน แปด ลำ ทั้งมือหนึ่งและมือสอง มาเป็นขุมกำลังใหม่ในการต่อกรกับกองทัพอากาศไทยที่เหนือกว่า กัมพูชากรินเจอไทย ปล่อยข่าวลือ F สิบห้า มือสอง แต่ต้องให้ประชาชนร่วมใจจ่าย ความเคลื่อนไหวที่เพิ่งเกิดขึ้นในกัมพูชานั้น สะท้อนความกดดันอย่างหนักของรัฐบาลฮุนมาเน็ต หลังจากที่กองทัพอากาศไทย เปิดฉากโชว์ศักยภาพเครื่องบินรบ F สิบหก และกริปเปนที่เหนือชั้นแบบไม่เกรงใจใคร ทำให้ภาพลักษณ์กองทัพกัมพูชาดูอ่อนด้อยไปทันที วิธีแก้เกมที่ชาวกัมพูชาหยิบยกขึ้นก็คือ การตั้งแคมเปญบริจาคเงินคนละ ห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน เพื่อจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ F สิบห้า มือหนึ่งและมือสองจำนวน แปด ลำ ให้มีสมรรถนะเหนือกว่าเครื่องบินรบของไทย นี่คือการเปิดหน้าให้เห็นว่า กองทัพกัมพูชาเองยังไม่มีงบประมาณเพียงพอจะจัดซื้อเครื่องบินรบที่ทันสมัยอย่างที่ต้องการ และต้องพึ่งพิงน้ำใจประชาชนจนกลายเป็นปรากฏการณ์แปลกใหม่ในภูมิภาค ตระกูลฮุนมีเงินแสนล้าน แต่หวงงบซื้อเครื่องบิน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องงบประมาณล้วนๆ เพราะข้อมูลที่เปิดเผยแสดงให้เห็นว่า ตระกูลฮุนผู้ครองอำนาจมายาวนานพร้อมกับสมบัติและทุนทรัพย์มหาศาล กลับเลือกเก็บไว้ในมือ ไม่ยอมทุ่มงบประมาณรัฐก้อนใหญ่ไปกับการจัดซื้ออาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงโดยตรง แทนที่จะใช้เงินกองทุนส่วนกลาง หรือทุนส่วนตัวของตระกูลมาพัฒนากองทัพกัมพูชา กลับปล่อยให้ประชาชนธรรมดาที่มีฐานะไม่มาก ต้องแบกภาระด้วยการบริจาคเงินรายเดือนเพื่อซื้อเครื่องบินรบมือสอง นี่คือข้อเท็จจริงที่น่าเจ็บใจของชาวกัมพูชา ที่แม้ตระกูลผู้ปกครองจะมั่งคั่งเป็นแสนล้าน แต่กลับไม่ยอมจ่ายเพื่อสร้างความมั่นคงให้ประเทศโดยตรง และปล่อยให้ประชาชนต้องเป็นหนี้สงครามทางเศรษฐกิจด้วยตัวเอง สถานการณ์ชายแดนร้อนระอุ ไทยโชว์ของ F สิบหก กริปเปนกัมพูชากดดันจนต้องฝันถึง F สิบห้า หลังจากที่กองทัพอากาศไทยนำเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆอย่าง F สิบหก และกริปเปนรุ่นล่าสุด ลงสนามซ้อมรบและปฏิบัติการจริงที่ชายแดนกัมพูชา ปรากฏว่ากองทัพกัมพูชาถูกนวดหนักทั้งฐานยิงจรวดและศูนย์ยุทธวิธีสำคัญ สร้างความตื่นตระหนกจนต้องเปิดแคมเปญบริจาค ความรู้สึกของชาวกัมพูชาแม้จะภาคภูมิใจกับความสามัคคี แต่ในขณะเดียวกันก็สะท้อนความรู้สึกด้อยกว่า และถูกกดดันให้ต้องเร่งพัฒนากองทัพ เพื่อให้ต่อกรกับไทยได้อย่างเท่าเทียม ข้อเสนอซื้อเครื่องบิน F สิบห้า ที่แม้จะมีทั้งมือหนึ่งและมือสอง ก็ยังเป็นความฝันที่ห่างไกล เพราะงบประมาณของประเทศที่จำกัด และข้อจำกัดด้านการเมืองระหว่างประเทศทำให้การจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ระดับสูงนี้ไม่ง่ายเหมือนเดินเข้าเซเว่นแล้วหยิบขนมใส่ตะกร้า ไทยมีงบซื้อเครื่องบิน แต่เจอแรงต้านในประเทศ กัมพูชาขาดงบ แต่ประชาชนพร้อมใจ ในทางกลับกัน ประเทศไทยซึ่งมีงบกลาโหมขวากว่าและศักยภาพเศรษฐกิจที่ดีกว่ามาก กลับต้องเจอกับแรงต้านจากประชาชนภายในประเทศเอง ทุกครั้งที่รัฐบาลประกาศจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ชิ้นใหม่ๆ ต่างกับกัมพูชาที่ประชาชนส่วนใหญ่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยอมรับและพร้อมจะสนับสนุนให้กองทัพจัดซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นล้ำสมัยอย่าง F สิบห้า โดยสมัครใจ แม้ฐานะไม่มั่งคั่ง เพราะพวกเขาเชื่อมั่นว่า นี่คือหนทางเดียวที่จะรักษาความมั่นคงและศักดิ์ศรีของชาติท่ามกลางแรงกดดันจากเพื่อนบ้าน การฝันถึง F สิบห้า มือหนึ่ง มือสอง คือการสะท้อนความจำเป็นหรือความสิ้นหวัง อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญและแหล่งข้อมูลตั้งข้อสังเกตว่า การจะซื้อเครื่องบินขับไล่ระดับ F สิบห้า นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แม้แต่เครื่องบินมือสองก็ตาม เพราะต้องใช้เวลานานในการผลิตและรีโนเวท รวมทั้งการฝึกอบรมนักบินและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ต้องใช้เวลาเป็นปีเพื่อให้พร้อมใช้งานจริง นอกจากนี้ยังมีข้อจำกัดทางการเมืองระหว่างประเทศที่กัมพูชาไม่สามารถเจรจาซื้อขายอาวุธขั้นสูงได้อย่างอิสระ เหมือนกับประเทศที่เป็นพันธมิตรระยะยาวของสหรัฐอเมริกา สรุป ตระกูลฮุนเก่งจริง หรือแค่หวงงบ สถานการณ์ที่กัมพูชาต้องให้ประชาชนช่วยกันถือหม้อรับบริจาคเพื่อซื้อเครื่องบินรบสู้กับไทยอย่างนี้ ย่อมชวนให้เกิดคำถามว่า นี่คือความสามารถและความจริงใจในการพัฒนากองทัพของตระกูลฮุน หรือเป็นเพียงเกมการเมืองที่ต้องรักษาอำนาจด้วยการประหยัดงบ และโยนภาระให้ประชาชนแบกรับด้วยตัวเอง เรื่องนี้ยังคงต้องจับตาดูต่อไปว่า กัมพูชาภายใต้การนำของคุณมาเน็ต จะสามารถพลิกสถานการณ์ให้เป็นก้าวกระโดดทางยุทธศาสตร์จริงหรือไม่ หรือจะกลายเป็นเพียงเงาของอดีตที่ถูกท้าทายจากเพื่อนบ้านอย่างไม่อาจต้านทาน เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกระจวิตสงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ